คนภูเก็ตส่วนหนึ่งยังไม่พร้อมเปิด หรือกลัวโควิดมากกว่าอดตาย หรือยังคิดว่ารัฐจะมีเงินช่วย ถึงอ๊อฟจะบอกว่าส่วนหนึ่งแต่อ๊อฟว่าน่าจะส่วนใหญ่ เพราะว่าในที่สุดเขาก็เปลี่ยนจากภูเก็ตโมเดลมาเป็น Special Tourist Visa แล้วก็เบนเข็มมาที่กรุงเทพแทนอ๊อฟคิดว่าสงสัยจะต้องให้ปิดอีกสักหกเดือนจะได้ถือขันออกมาแล้วก็นั่งริมถนนกันเมื่อถึงตอนนั้น ประเทศไทยก็คนบางส่วนนะ ไม่ได้ว่าคนทั้งหมดนะ คนบางส่วนก็เป็นอย่างนี้ทุกที ก็คือพอมีปัญหาก็จะงอมืองอเท้า แล้วก็รอให้รัฐให้ความช่วยเหลือ อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าใครนะครับ ทีนี้เราลองนึกถึงว่านะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นประเทศทะเลทราย หรือเป็นเกาะจริงๆเราจะบอกว่าตอนนี้ประเทศส่วนใหญ่ในโลกนี้นะ ซึ่งไม่ได้พูดข่าวเพราะว่าคนไทยยังไม่รู้จักหรือแม้แต่ตัวเองบางทีก็ยังไม่รู้จักเลยนะ ที่เขาเปิดเนี่ยนะ เปิดแบบเต็มเลยนะ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ส่วนใหญ่เป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะทั้งนั้นเลย ซึ่งเขาพึ่งพาการท่องเที่ยวนะ เพียงแต่ว่าเขาไม่มีแผ่นดินใหญ่ให้โอเหมือนภูเก็ตเท่านั้นเอง เขาต้องพึ่งพาตัวเองก็คือเขาเป็นเกาะ เขาก็ต้องเปิดอ่ะอย่างมาลดีฟเนี่ยที่เรารู้จักกันแน่ๆ แล้วก็เกาะอีกสารพัดที่เราไม่รู้จักแม้แต่ชื่อเลยเนี่ยนะ เขาเปิดกันหมดแล้วโดยที่ไม่ได้เล่นท่า หรืออย่างมากก็เอาแค่ใบตรวจโควิด มีแต่เกาะนี้แหละที่มีรายได้จากต่างชาติเยอะแยะเนี่ยที่ยังคงเล่นท่าไม่ยอมเปิดอยู่ คืออาจจะแบบว่ามีพ่อรวยคอย support อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ในขณะที่ประเทศอื่นเขาเป็นแต่เกาะเขาไม่มีแผ่นดินใหญ่อะแล้วก็น่าเสียดายนะว่าอย่างบาหลีอะที่อยู่อินโดนีเซียเนี่ยคนบนเกาะเขาพร้อมเปิดมาตั้งนานแล้วเขาสู้เลยนะ คนบนเกาะเนี่ยเขาสู้เลยที่เขาอยากจะเปิดนะ แต่รัฐบาลกลางนี่แหละของอินโดเนี่ยจิตตกสุดท้ายที่ว่าจะเปิด สิบเอ็ด กันยาบาหลีก็ยังไม่ได้เปิดจนถึงสิ้นปีก็ยังไม่ได้เปิด แต่ว่าอันเนี้ยรัฐบาลกลางเนี่ยพยายามไปเข็นจะเข็นถูกเข็นผิดอีกเรื่องนึงแต่พยายามไปเข็นแต่สุดท้ายคนบนเกาะ บอกว่าไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าบางส่วนก็ยังไม่อยากให้เปิดเหตุผลเพราะว่ากลัวเว็บสองกลัวโควิด คือคนบนเกาะเนี่ยหรือแม้กระทั่งภาครัฐเนี่ยแต่ข่าวนี้นะรู้สึกว่าคนบนเกาะเองด้วยที่ถึงแม้ว่าบางส่วนที่พยายามจะเปิดเนี่ยการตั้งโจทย์ก็ผิด ก็คือเขาตั้งโจทย์ว่าจะพยายามไม่ให้ติดเชื้อเลยแม้แต่เซลล์เดียวซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับ แค่ตั้งโจทย์กัดกระดุมเม็ดแรกก็ผิดแล้ว คือถ้าคุณจะไม่อยากให้ติดเชื้อเลยแม้แต่เซลล์เดียวเนี่ยนะคือจบอะจบเพราะว่าพอเกิดมันติดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะรับรองเลยชุลมุนโกลาหลแน่นอนที่ถูกต้องคือว่าเราจะต้องตั้งโจทย์ว่าเราจะร่วมมือกันเราจะต้องยอมรับความเสี่ยงมันต้องมีการติดเชื้อแต่เราจะพยายามป้องกันให้ดีที่สุดคือไม่ได้คาดหวังว่าจะติดเชื้อน้อยหรือไม่ติดคิดว่ามันต้องติดแน่ๆแต่ว่าจะพยายามป้องกันให้ดีที่สุดจะร่วมมือร่วมใจกันเราจะผ่านมันไปด้วยกันสำหรับคนภูเก็ตคนทั้งประเทศที่ผ่านไปแล้วเขาคงไม่สนใจหรอกแต่ภูเก็ตที่กำลังจะอดตายอยู่แล้วเนี่ยเขากำลังบางส่วนอ่ะเขาก็ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะก็คือก็เคยดูบางรายการนะที่ไปสัมภาษณ์คนที่ทำท่องเที่ยวนั่นแหละที่แบบว่าก็บ่นเนาะช่วงนี้ไม่มีรายได้เลยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแย่แน่ๆไม่มีต่างชาติเลยครับพอถามว่างั้นพร้อมจะเปิดรับต่างชาติเข้ามาหรือเปล่า อืมแต่ถ้าเกิดเข้ามาก็ เซลล์เดียวมันก็อาจจะแพร่ระบาดได้เลยนะมันก็ไม่คุ้มอ่ะ เอ้านี่ขนาดคนโดนตรงๆแล้วเขายังจะมีบางคนนะคือต้องบอกก่อนไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าบางคนยังจะคิดอย่างนี้อยู่อีกอะไรเงี้ยเลยเปรียบเทียบว่าอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวให้ปิดต่ออีกหกเดือนแล้วกันจะได้ถือขันออกมานั่งกันริมถนนเอาไหมเห็นมีบางคนก็พูดออกมานะว่าทำไมต้องเป็นภูเก็ตทำไมไม่เป็นเชียงใหม่ทำไมไม่เป็นสมุยทำไมต้องเป็นภูเก็ต อันนี้อัพดาวนะอัพดาวเฉยภูเก็ตเนี่ยเขาเป็นลูกรักที่สุดเพราะว่าจังหวัดนี้เขาสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวน่าจะเป็นอันดับสองนะรองจากกรุงเทพอ่ะกรุงเทพนี่คือจำนวนเยอะไงยี่สิบกว่าล้านคนก็ต้องเยอะที่สุดอยู่แล้วในเรื่องของรายได้แต่ว่าภูเก็ตนี่รู้สึกจะนักท่องเที่ยวประมาณคนต่างชาติเฉยๆเนี่ยประมาณสิบล้านคนไทยประมาณสี่ล้านแต่เชื่อไหมว่าคนไทยสี่ล้านคนเนี่ยสร้างรายได้ให้ภูเก็ตได้แค่ ห้าหมื่น ล้านบาทแต่คนต่างชาติสิบล้านคนสร้างรายได้ให้ภูเก็ตถึง สี่แสนล้านต่างกันถึงแปดเท่าในเวลานี้เขากำลังพยายามง้อคนไทยให้ไปเที่ยวคือคนไทยไม่อยากไปภูเก็ตเพราะว่ามันแพงแต่ว่าเขาพยายามจะบอกภูเก็ตตอนนี้ถูกแล้วลดแลกแจกแถมแต่ขนาดปีก่อนนี่ไปเที่ยวตั้งสี่ล้านคนก็ยังได้รายได้แค่ ห้าหมื่น ล้านบาทเทียบกับต่างชาติ สี่แสนล้านนี่คนละเรื่องก็คือสรุปว่ารัฐบาลพยายามเข็นภูเก็ตเต็มที่แล้วนะแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเกิดปัญหาอะไรกันสักอย่างนึงสุดท้ายก็เลยถอยกลายไปเป็น Special Tourist Visa แทน ข่าวนี้เดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับก็คือภูเก็ตพร้อมหรือไม่รับต่างชาติตุลานี้คือใกล้จะเปิดอยู่แล้วนะยังจะไม่พร้อมอยู่อีกอะผู้ว่ายังให้คำตอบไม่ได้เออเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจังหวัดนี้ยังมีผู้ว่าอยู่นะแล้ววันก่อนเรายังคุยกันเองว่าเออจังหวัดนี้เขามีสสหรือเปล่านะทำไมเงียบจังภูเก็ตเนี่ยมีสสไหมมีผู้ว่าไหมอ่าอันนี้เพิ่งโผล่มานะครับหรือเขาอาจจะโผล่มาแต่ไม่ได้เป็นข่าวก็ไม่รู้นะ <laughs> ผู้ว่ายังให้คำตอบไม่ได้นะครับอยู่ในขั้นเตรียมความพร้อมยังจะเตรียมกันอยู่อีกนะครับอีกไม่กี่วันก็เปิดแล้วนะบริหารจัดการความรู้สึกของชาวภูเก็ตนะลงมาเข็นคุณเต็มที่แล้วเนี่ยเราต้องห่วงความรู้สึกคุณด้วยนะอ๋อออฟนึกขึ้นได้อีกเรื่องนึงภูเก็ตเนี่ยเคยเจอสึนามิมาก่อนใช่ไหมครับประมาณสิบกว่าปีที่แล้วตอนนั้นโอ้โหคนต่างชาตินะเขามาช่วยเราเต็มที่เลยมาช่วยสึนามิเนี่ยแหละแล้วคนในประเทศเนี่ยก็ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันเต็มที่เลยแต่ว่าพอโควิดเนี่ยภาพพจน์มันตรงกันข้ามกับสึนามิโดยสิ้นเชิงเรารังเกียจคนต่างชาติแล้วก็คนในประเทศก็ยังกีดกันไม่ยอมให้ความช่วยเหลือภูเก็ตแล้วก็ไม่ยอมให้ภูเก็ตเปิดส่วนคนภูเก็ตเองก็แทนที่หลายเดือนผ่านมาแล้วที่ไม่มีจะกินใช่ไหมก็พยายามดิ้นรนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่กลายเป็นว่าเออก็ยังงอมืองอเท้านะไม่รู้ว่าจะรอรัฐบาลมาช่วยหรือเปล่าหรือยังไง ตรงนี้เขาบอกว่าผู้ว่าภูเก็ตเผยยังระบุไม่ได้หนึ่งตุลานี้ภูเก็ตพร้อมเปิดเมืองรับต่างชาติหรือไม่ขณะนี้อยู่ขั้นตอนเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านพร้อมกับการบริหารจัดการความรู้สึกของคนภูเก็ตอ่าต้องเปิดไปพร้อมๆกับแคร์เขาด้วยนะ <laughs> ตาม vision ที่วางไว้เศรษฐกิจต้องได้รับการฟื้นฟูโดยไม่มีการแพร่ระบาดรอบสองเนี่ยตั้งโจทย์ผิด vision ผิดเปลี่ยนใหม่โดยด่วนคือต้องเปลี่ยนเป็นมันไม่ได้เรียกว่าระบาดด้วยซ้ำนะแต่เราจะช่วยกันป้องกันเต็มที่มีมันก็มีแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละมาลดีฟมาเป็นตัวอย่างแล้วพูดวันก่อนนี่ไงเปิดมาตั้งหลายเดือนแล้วอ่ะยังมีคนติดเชื้อแค่ไม่กี่คนเองติดเชื้อก็รักษาได้นะไม่ได้แปลว่าตายมันเป็นไข้หวัดชนิดหนึ่งที่อาจจะแพร่ได้ง่ายกว่าแล้วก็แรงกว่าหวัดธรรมดาเท่านั้นเองแต่มันรักษาได้ ด้านโรงแรมผ่านการประเมินเป็นสถานที่ เอ แอล คิว เรามีตัวย่อเยอะนะครับตอนนี้ Alternative Local Quarantine แล้วสี่แห่งแน่ทั้งจังหวัดเนี่ยจังหวัดท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศมีโรงแรมผ่านการประเมินแค่สี่แห่งจำนวนสี่ร้อยหกสิบเก้าห้อง อ่าผู้ว่าภูเก็ตกล่าวถึงความพร้อมของจังหวัดภูเก็ตในการเปิดรับคนต่างชาติเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในวันที่หนึ่งตุลาคมตามนโยบายของรัฐว่าภายหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในภูเก็ตได้คลี่คลายลงโดยไม่พบผู้ติดเชื้อมากกว่าหนึ่งร้อยวันแล้วนี่ไง ภูเก็ตเขาก็อยากศูนย์เหมือนกันหรือเปล่าศูนย์มาร้อยวันแล้วขณะนี้จังหวัดภูเก็ตเข้าสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งการฟื้นฟูของภูเก็ตนั้นทางจังหวัดได้ดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนโดยกำหนดไว้สามแนวทางคือส่งเสริมและกระตุ้นให้คนภูเก็ตเที่ยวภูเก็ต คนไทยเที่ยวภูเก็ตและต่างชาติเที่ยวภูเก็ตอ่าไอ้สองอันแรกเนี่ยนะครับหวังยากหน่อยนะเพราะว่าคนก็มีรายได้น้อยลงอยู่แล้วอ่ะจะหวังให้เขามาเหรอขนาดปีที่แล้วเขามาเต็มที่ยังมีรายได้แค่ ห้าหมื่น ล้านเทียบกับต่างชาติ สี่แสนล้านนี่คนละเรื่องโดยในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยคนภูเก็ตเที่ยวภูเก็ตนั้นได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆเอ่อไม่ขออ่านแล้วกันนะปรากฏว่าคุณภูเก็ตก็ออกมาเที่ยวกันอย่างคึกคักและจะมีการจัดต่อเนื่องในพื้นที่ต่างๆอีกหลายรายการแล้วกัน ต่อมาก็คือโครงการไทยเที่ยวภูเก็ต ส่งเสริมให้คนไทยมาเที่ยวภูเก็ตทำให้ภูเก็ตคึกคักขึ้นตอนนี้ที่คนไทยไม่อยากเที่ยวภูเก็ตเพราะภูเก็ตแพงตอนนี้ปัญหาภูเก็ตแพงหมดไปเพราะโรงแรมและที่พักต่างๆได้พร้อมใจกันกลืนเลือดโดยการอ๋ออันนี้พูดเองโดยการลดราคาลงมา ความกังวลในเรื่องของการติดเชื้อก็หมดไปจากความเชื่อมั่นของสาธารณสุขภูเก็ตไม่พบผู้ติดเชื้อมานานกว่าร้อยวันทำให้คนไทยมาภูเก็ตมากขึ้นคือเขาก็ควรจะมากันตั้งนานแล้วนะเพราะว่าเรื่องการไม่ติดเชื้อนี่มันมีมานานมากแล้วอะแม้ว่าคนไทยจะมาเที่ยวภูเก็ตคึกคักขึ้นแต่จำนวนนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยปีละสี่ล้านกว่าคนวงเล็บปีที่แล้วนะสร้างรายได้เพียงแค่ ห้าหมื่น ล้านบาทไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจของภูเก็ตขับเคลื่อนได้ทั้งหมดเศรษฐกิจของภูเก็ตขับเคลื่อนด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติปีละสิบล้านคนสร้างรายได้สี่แสนล้านบาทต้องบอกว่าสิบล้านนี่มันเยอะมากนะ เยอะมากนะดูไบอ่ะเมืองท่องเที่ยวชื่อดังต้นๆของโลกอ่ะมีนักท่องเที่ยวสิบหกล้านนี่เราจังหวัดแบบนี้ยังได้แบบน้องๆเขาเลยนะอ่าบาหลีนะก็ยังมีแค่ประมาณหกล้านกว่ามาลดีฟที่เปิดไปแล้วเนี่ยนะเขามีแค่ หนึ่งจุดหก ล้านไอ้นี่สิบล้านครับ สิบล้านเราเล่นตัวมากการที่จะนำนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็วฉะนั้นทำใจกันได้แล้วครับ ภูเก็ตไม่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้เพียงเพราะนักท่องเที่ยวไทยกลุ่มเดียวภูเก็ตต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ก่อนหน้านั้นคนบางส่วนต้องทำใจก่อนหรือผ่านมาหลายเดือนแล้วยังทำใจไม่พออีกหรือ แต่วันนี้ภูเก็ตก็ยังมีความคิดเห็นขัดแย้งกัน คือแบ่งออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือเห็นด้วยทุกกรณี ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็เห็นด้วยที่จะเปิดนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ว่าจะต้องทำยังไงไม่ให้ ไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดรอบสอง อันนี้ก็ยังพอไหวถึงจะขี้ระแวงไปนิดนึง เออแล้วก็กลุ่มนี้กลุ่มที่ยังไม่เห็นด้วยซึ่งออฟคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มใหญ่ไม่งั้นเขาไม่เปลี่ยนไปเป็นวีซ่าพิเศษอย่างที่เราเคยรายงานข่าวก็คือกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยเพราะกลัวว่าจะมีการแพร่ระบาดรอบสองซึ่งทางภูเก็ตเนี่ยจะต้องบริหารความรู้สึกของคนทุกฝ่ายก็คือโดยเฉพาะกลุ่มที่สามนี้หรือเปล่าตาม vision ที่ได้บอกต้องได้รับการฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยไม่มีการแพร่รอบสองซึ่งตรงนี้เอาบอกแล้วว่ามันผิด มันผิดคำว่าแพร่ระบาดเนี่ยไม่มีแพร่ระบาดเนี่ยไม่มีติดเชื้อมีบ้างแต่แพร่ระบาดไม่มีติดก็รักษาได้ ในวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยจะเปิดอยู่แล้วใจยังไม่พร้อมกันอีก ภูเก็ตจะเปิดประตูรับคนต่างชาติได้หรือไม่นั้นอ๋อไม่ใช่จะเปิดอยู่แล้วจะเปิดได้หรือไม่นั้นโอ้โหอีกไม่กี่วันแล้วนะผู้ว่าบอกว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าภูเก็ตจะแง้ม <laughs> แค่แง้มนะภูเก็ตจะแง้มประตูเปิดรับคนต่างชาติให้เข้ามาในพื้นที่ได้เมื่อไหร่ โอ้โหนี่นี่ นี่เขามีข่าวกันมาสองเดือนแล้วนี่คุณยังไม่พร้อมอีกอ่ะ ในขณะนี้ขั้นตอนการเตรียมความพร้อมทุกด้านตั้งแต่ประเทศกลุ่มเป้าหมายจะเข้ามาโดยส่วนกลางจะเป็นผู้กำหนดจากเมืองที่ปลอดภัย คือจริงๆอ่ะคุณต้องเป็นคนจัดการตัวเองนะ ดูไบเขาทำของเขาเองหมดเลยทุกอย่างนะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลกลางนะแต่นี่นะคนภูเก็ตเนี่ยเขางอมากเลยคือรอรัฐบาลตลอด จริงๆอ่ะเนี่ยแหละผู้ผู้บริหารของจังหวัดทั้งหลายเนี่ยต้องเป็นคนทำ ต้องเป็นคนดิ้นแต่นี่คือเราก็ไม่ไม่รู้นะว่าเขาทำอะไรแต่ว่าเพิ่งจะโผล่มาในข่าวตอนที่ใกล้จะเปิด เราก็เลยไม่รู้ว่าจังหวัดนี้เขามีสสอยู่บ้างหรือไม่ทำไมเงียบกันตลอดหรือว่าสสมีหน้าที่ไปอยู่ในสภาอย่างเดียว คือส่วนกลางเป็นคนกำหนดเป็นคนหานักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วต้องมีการกระทำชำเรานักเออไม่ใช่จะต้องมีการตรวจเชื้อเพื่อให้ทุกคนมั่นใจโดยทุกคนจะต้องมีการตรวจเชื้อทั้งหมดสามรอบคือตรวจเชื้อที่ประเทศตัวเองที่เราเคยบอกว่าต้องทำใบตรวจโควิดเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบินแล้วก็มาตรวจที่ประเทศไทยอีกสองรอบก็คือตอนกักตัวสิบสี่วันโดนตรวจสองรอบคือโดนทิ่มจมูกจนจมูกบานแต่ภูเก็ตระแวงกว่านั้นภูเก็ตขอตรวจสี่รอบก็คือเขาตรวจตอนก่อนขึ้นเครื่องมาแล้วพอลงเครื่องปุ๊บเขาก็จะโดนตรวจอีกรอบนึงที่สนามบินถ้าไม่พบเชื้อก็เข้ามากักตัวได้แล้วถ้าพบเชื้อทำไงวะโดนส่งกลับประเทศไปเลยเหรอเฮ้ยก่อนจะมานี้จ่ายไปตั้งเยอะตั้งแยะนะคุณจะส่งเขากลับหรือไงเนี่ยตรงเนี้ยนโยบายที่ไม่ชัดเจนมาก โดยทางกรมควบคุมโรคจะเพิ่งจะมาติดตั้งเครื่องตรวจหาโควิดแล้วเพิ่งจะทดสอบระบบในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้ เออนี่ครับคุณครับปั่นการบ้านหรือเปล่าครับ เขาบอกว่าหนึ่งกันยาจะเอ้ยหนึ่งตุลาจะพยายามเปิดให้ได้นี่คุณเพิ่งจะมาติดตั้งเครื่องและทดสอบระบบตอนวันที่แปดกันยาครับคุณปั่นการบ้านแค่สามวันก่อนที่ประเทศจะเปิดซะอีกนะครับ จริงๆยังไม่ได้เรียกว่าเปิดด้วยซ้ำนะเพราะว่าเราจะรับนักท่องเที่ยวเข้ามาแค่ หนึ่งพันสองร้อย คนซึ่งไม่ได้มาพร้อมกันนะมาอาทิตย์ละสามร้อยก็หมายความว่าล็อตแรกเขามากันแค่สามร้อยคนนะระแวงกันขนาดเนี้ย เราต้องทดสอบระบบให้พร้อมที่สุดในทุกด้านก่อนที่จะแง้มประตูแง้มครับปกติต้องใช้คำว่าเปิดประตูครับแง้มประตูรับต่างชาติโดยทดสอบตั้งแต่กลุ่มเล็กๆ สามถึงสี่ คนที่ผ่านมาได้มีการทดสอบไปแล้วตั้งหนึ่งกลุ่มกลุ่มระดับกลางและกลุ่มใหญ่ซึ่งทดสอบกลุ่มเล็กๆที่ผ่านมาคิดว่าภูเก็ตมีความพร้อมในหลายด้านทุกอย่างเราดำเนินการตามคำสั่งของสบคอย่างเคร่งครัดพร้อมปฏิบัติทุกเรื่องคิดว่าถ้าเปิดเมืองขึ้นมาภูเก็ตพร้อมเต็มที่ ครับปากหนึ่งก็บอกว่าพร้อมเต็มที่แต่อีกปากหนึ่งก็บอกว่าการรับนักท่องเที่ยวเข้ามาในระยะยาวนั้นอันนี้ผู้ว่านะตามมติครม.เนี่ยก็คือ นักท่องเที่ยวระยะยาวเนี่ยภูเก็ตยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะรับได้จำนวนเท่าไหร่ เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับส่วนกลางว่าจะเห็นชอบอ้าวตกลงภูเก็ตตอบไม่ได้หรือส่วนกลางตอบไม่ได้ อย่างไรก็ตามในส่วนของโรงแรมที่จะเป็นที่จำคุกของเออเป็นที่สถานที่กักตัวของชาวต่างชาติสิบสี่วันหรือ Alternative Local Quarantine ซึ่งมีคณะทำงานมาตรวจแล้วแล้วกันปรากฏว่าตอนนี้มีโรงแรมผ่านการเป็น เอ แอล คิว เนี่ยที่เอาพูดชื่อไปแล้วเนี่ยตั้งสี่แห่งแน่ทั้งหมดสี่ร้อยหกสิบเก้าห้องก็คือชื่อโรงแรมตามที่บอกนี้ซึ่งน่าจะเป็นโรงแรมระดับสูงทั้งสิ้นส่วนโรงแรมระดับกลางกับระดับล่างก็รอต่อไปไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มที่จิตใจไม่ด้านพอไม่พร้อมเปิดด้วยหรือเปล่าจากย่อหน้านี้ก็คือสุดท้ายแล้วจะมีห้องที่ผ่านการคัดเลือกประมาณ สองพันห้าร้อย ห้องนะแล้วก็มากที่สุดแม็กซิมัมกับการเป็น เอ แอล คิว เนี่ยก็น่าจะไม่เกิน ห้าพัน ห้องแน่ ห้าพัน ห้องแน่ <laughs> ตอนนี้เราจะมีห้องให้เขาได้แค่ไม่เกิน ห้าพัน ห้อง ครับนอกจากนี้เขาก็ยังมีโรงแรมที่แจ้งความประสงค์เข้ามาเพิ่มเติมว่าจะเป็น เอ แอล คิว เพิ่มอีกแล้วก็จะมีโรงแรมตั้งแต่ระดับสามดาวไปจนถึงห้าดาวอ่ะสามดาวได้ด้วยเหรอแต่ที่แน่นอนก็คือทุกโรงแรมจะต้องทำสัญญา เอ็ม โอ ยู กับโรงพยาบาลเอกชนฉะนั้นมันจะเป็นความยุ่งยากว่าทำไมโรงแรมถึงมีที่ไม่ผ่านเยอะเพราะว่าจะต้องไปดีลกับโรงพยาบาลด้วย แล้วก็ต้องมีการประเมินว่าเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดทั้งเจ็ดด้านหรือไม่ซึ่งจะทำอย่างเข้มข้นเพื่อให้คนภูเก็ตมั่นใจว่าหากเปิดรับต่างชาติแล้วจะไม่มีการแพร่ระบาดของโควิดและลอกสองอย่างแน่นอนคือถึงขั้นนี้แล้วอ่ะเขาควรจะพร้อมใจกันได้แล้วนะควรจะแบบว่าสามัคคีกันได้แล้วนะตอนนี้คือแบบคนช่วยก็พยายามจะแบบเข็นเต็มที่แบบพยายามจะเปิดแบบว่าเอ้ยทำไงไม่ให้คนในพื้นที่เขาจิตตกกันไปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือต้องขนาดนี้เลยเหรอคือภูเก็ตนี่พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยว เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ ทำไมเขาถึงยังจิตใจยังไม่ไม่พร้อมกันอีก ครับก็ยอมรับว่าเจอข่าวนี้ก็อดที่จะพูดเยอะหน่อยนึงไม่ได้นะเพราะว่าคือภูเก็ตเนี่ยเหมือนเป็นลูกรักของประเทศไทยเราให้เขาเปิดก่อนจะบอกว่าเป็นหนูทดลองก็ไม่ใช่นะเพราะว่ามันไม่ได้ร้ายแรงขนาดว่าจะต้องมาเป็นหนูทดลองนะซึ่งจังหวัดอื่นที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็มองกันตาปริบๆนะทำไมไม่ใช่ชั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่ากลายเป็นว่าเออผ่านมาแล้วตั้งแต่โดนปิดล็อกดาวน์จนถึงตอนนี้ก็หกเดือนแล้วนะซึ่งเขาขาดรายได้กันอย่างมากเลยนะแต่เหมือนกับว่าเขายังนอนทับตะปูกันอยู่ได้นะยังไม่ยอมลุกนะซึ่งจริงๆในเวลาเนี้ยเขาควรจะสามัคคีกันควรจะร่วมแรงร่วมใจว่าพวกเราต้องเปิดพวกเราต้องพร้อมสู้ซึ่งจริงๆไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่อ๊อฟบอกนะมันไม่ใช่การแพร่ระบาดอะไรที่ร้ายแรงเลยนะเราสามารถรักษาได้ด้วยซ้ำนะคือเขาต้องสามัคคีกันได้แล้วกลับกลายเป็นว่าจะต้องมาพยายามเปิดแบบห่วงความรู้สึกของคนในพื้นที่ซึ่ง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ของจังหวัดมาจากนักท่องเที่ยวแต่ต้องมาห่วงความรู้สึกของคนในพื้นที่อ๊อฟก็บอกไม่ถูกจริงๆเหมือนอย่างนี้นะเราโอ๋ลูกสมมุติว่าลูกเนี่ยไปโรงเรียนแล้วโดนเพื่อนแกล้งหรือโดนครูด่าลูกก็เลยร้องห่มร้องไห้กลับมาฟ้องพ่อแม่พ่อแม่บอกว่างั้นต่อไปลูกไม่ต้องไปโรงเรียนเดี๋ยวพ่อแม่จะเลี้ยงเองแล้วก็โอ๋กันต่อไปพ่อแม่โอ๋พ่อแม่ปกป้องสุดท้ายไม่ยอมไปโรงเรียนอีกเลยชั่วชีวิตกลายเป็นว่าทุกวันนี้ต้องเป็นภาระอย่างเงี้ยนี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังพยายามทำก็คือเราโอ๋เขามากแล้วเขาก็กลายเป็นคนที่ไม่สู้ หกเดือนแล้วอ่ะควรจะสู้ได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วประเทศอื่นเขาสู้กันไปเยอะแล้วนะกลายเป็นว่าประเทศเรายังไม่สู้คนทั่วไปไม่สู้ไม่เป็นไรเขาไม่ค่อยเดือดร้อนเพราะเขาได้กลับไปทำงานแล้วแต่คนที่ได้รับความเดือดร้อนโดยตรงกลับไม่สู้ไม่ได้บอกว่าทุกคนแต่เชื่อว่าส่วนใหญ่เพราะว่าไม่งั้นแล้วเขาจะเปลี่ยนชื่อไปเป็น Special Tourist Visa ได้ยังไงก็คือเอาเป็นว่าเขาจะให้นักท่องเที่ยวกลุ่มแรกมาที่ภูเก็ตหรือมาที่กรุงเทพเนี่ยเรายังสับสนกันอยู่นะตามข่าวที่ออกมาแรกๆของวีซ่าเนี่ยเขาบอกว่าจะมากรุงเทพนะตอนนี้ยังจะมีโผล่มาภูเก็ตนี่คือยังไงนี่รัฐบาลก็พูดถึงข่าวต่างๆที่สับสนพอสมควรตกลงจะลงกรุงเทพหรือลงภูเก็ตแต่ลงภูเก็ตเนี่ยแพงแน่ตามข่าวที่เคยอ่านอีกเหมือนกันครับก็คือเดี๋ยวมาตามกันต่อไปแล้วกันแล้วเพื่อนๆที่คนที่อยู่ภูเก็ตอยู่แล้วอ่ะเรารู้นะว่าเป็นคนที่อยากให้เปิดอ่ะมีความคิดเห็นยังไงยังไงครับคนอื่นด้วยมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ